สังฆังนะมามิ มะยังพัน
ชีวิตของแต่ละท่าน ซึ่งการดำเนินการในส่วนนี้นะครับ ก็ดำเนินการมาแล้วก็ประมาณ 2-3 ปี นะครับ ก็มีจิตศรัทธาที่แรงกล้ามากนะครับในการที่จะสร้างหลวงพ่อคูณซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะครับ มีขนาดความกว้างถึง 16 เมตร ความสูงถึง 24.9 นะครับ ก็เกือบ 25 เมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดใหญ่สำคัญที่สุดคือต้องใช้งบประมาณถึง 210 ล้านบาท นะครับ ซึ่งงบประมาณจำนวนนี้ก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่มาก ครับโดยเฉพาะในภาวะการที่สถานการณ์เศรษฐกิจ ต่างๆ ก็ ยังอยู่ในขั้นตอนที่ทุกคนเดือดร้อนนะครับ ประเทศชาติก็เดือดร้อนและนั่นก็เป็นความยากลำบากนะครับในการที่จะดำเนินการ แต่ว่าด้วย จิตศรัทธานะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่น ของคณะกรรมการตลอดจนจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะครับชาวไทย ชาวโคราช ชาวด่านขุนทด จึงทำให้การดำเนินการก่อสร้างนั้นได้คืบหน้ามาตามลำดับอย่างที่เราเห็นนะครับ ได้มีการ เททองไปแล้ว2ส่วน2วาระ วันนี้ก็เป็นวาระที่สำคัญอีกหนึ่งวาระก็คือวาระที่3นะครับดังนั้นผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ได้ร่วมแรงร่วมศรัทธาท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ แต่เรื่องของ การทำบุญเรื่องของพุทธศาสนา ความศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อนะครับ เราสามารถที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน ทำให้สำเร็จต่อไป แล้วก็คณะกรรมการ จัดสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ก็มีความตั้งใจนะครับที่จะจัดทำ วัตถุมงคลหลวงพ่อคูณ นะครับรุ่นสร้างบารมี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะดำเนินการในวันที่ 15 ธันวาคม 2567 เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งมาร่วมสมทบทุน ในการดำเนินการ ก่อสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก องค์นี้นะครับให้สำเร็จลุล่วงต่อไปนะครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ แล้วก็ขอบอกบุญไปยังพี่น้องประชาชนไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับจากนี้ไปพวกเราก็จะได้เข้าสู่พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์นะครับในการร่วมกันนะครับทำบุญระลึกถึงหลวงพ่อคูณและร่วมกันดำเนินการในการเททองหล่อเศียร นะครับของหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกต่อไป ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้นะครับ และก็ขอให้ผลบุญกุศลต่างๆ ที่พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันกระทำในวันนี้นะครับ ได้ตอบสนองให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้เป็นใจนึกทุกประการ แล้วก็ขอให้บุญบารมีของหลวงพ่อคูณซึ่งวันนี้ท่านคงอยู่ข้างบนนะครับอยู่บนสูงสวรรค์ซึ่งท่านก็คงจะเห็นพวกเราทุกคนว่าได้ทำอะไรเพื่อรำลึกถึงท่านขอบุญบารมีของท่านได้ส่ง บุญส่งบารมีส่งความเป็นมงคลในชีวิต มายังพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนที่ร่วมพิธีในวันนี้ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ